สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ ทางช่อง 7HD เรื่องราวฆาตกรรม ความรักและความสูญเสีย เป็นการท้าทายครั้งสำคัญของมิกค์ ทองระย้า ที่มาสวมบทฝาแฝดเป็นครั้งแรก ประกบคู่กับฐิสา วริฏฐิสา รวมด้วยน้องใหม่หน้าหวานจากเวทีไทยซุปเปอร์โมเดล เจนนี่ ชยิสรา โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาติดตามรับชม รับฟังกันได้เลยค่ะ บ้านสวนหลังหนึ่ง มีต้นไม้น้อยใหญ่ร่มรื่นน่าอยู่ แต่ทว่าคนในบ้านกลับไม่อยากอยู่ ศศินหรือโจ กับตะวันฉายหรือเจ สองหนุ่มฝาแฝดไม่ลงรอยกัน ความขัดแย้งมาหนักหน่วงขึ้นหลังแม่ตายศศินโทษพ่อเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ฆ่าตัวตาย ขณะที่ตะวันฉายอยู่ข้างพ่อ ความที่เกลียดพ่อและไม่ถูกกับตะวันฉายศศินเลยตัดสินใจย้ายออกจากบ้าน แต่ความไม่ลงรอยกลับมาระเบิดอีกครั้ง เมื่อนารินหรือนุ่น หญิงสาวที่สองหนุ่มหลงรัก กลับมาจากเมืองนอก นารินไม่อยากเป็นต้นเหตุให้ฝาแฝดผิดใจกัน เธอยืนยันว่ารักพวกเขาทั้งคู่แบบเพื่อนศศินมาตามตื้อนารินที่มหาวิทยาลัย นารินเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ ที่ลูกว่าเรียนอยู่ และลูกว่ายังเป็นเด็กข้างบ้านคนสนิทอีกด้วยศศินเลยวานลูกว่าให้คอยส่งข่าวของนารินให้ ลูกว่ารู้เรื่องรักสามเศร้าของพวกพี่ๆมาตั้งแต่เธอยังเด็ก ความที่ลูกว่าสนิทกับศศินมากกว่าตะวันฉาย สาวน้อยเลยเอาใจช่วยพี่ศศินให้สมหวังกับพี่นรินทร์ ฉัตรชัยพ่อของตะวันฉายกับศศินถูกฆ่าตาย ตำรวจสงสัยหมอมณฑลอดีตหัวหน้าแพทย์นิติเวชที่เคยขู่ฆ่าฉัตรชัย แต่หมอมณฑลเสียชีวิตแล้ว เมื่อไม่ใช่ฝีมือหมอ งั้นใครจะเป็นคนฆ่าฉัตรชัยกันแน่ ตะวันฉายทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน จึงได้ขอเข้าร่วมทีมตามล่าฆาตกรที่ฆ่าพ่อ เนติวัฒน์หรือวัดเพื่อนสนิทของตะวันฉาย เป็นตำรวจกองปราบนำทีมแกะรอยฆาตกร พบผู้ต้องสงสัยคือเฮียตง เพื่อนรุ่นพี่ของศศิน แต่ศศินไม่เชื่อว่าเฮียตงฆ่าพ่อของเขา แต่ทางตะวันฉายตรวจพบว่าสมัยหนุ่มๆเฮียตงเคยติดคุกข้อหาฆ่าคนตาย โดยคนที่หาหลักฐานมาจับเฮียตงได้ ก็คือฉัตรชัยพ่อของเขา เฮียตงมีแรงจูงใจคืออยากแก้แค้น ขณะที่ศศินพยายามหาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของเฮียตง ก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานถูกฆ่าตาย และเจ้าหน้าที่ตรวจพบรอยนิ้วมือของศศินบนด้ามมีด ทุกอย่างจึงชี้ว่าศศินเป็นฆาตกร แต่ศศินบอกว่าเขาถูกปลักปำ ตะวันฉายเชื่อศศินว่าคู่แฝดของเขาไม่มีทางฆ่าพ่อตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นหลักฐานที่ชี้ชัดทำให้ศศินถูกจับ ด้านนลินกับลูกว่าเชื่อว่าศศินบริสุทธิ์ สองสาวมาเยี่ยมศศินในห้องขังบนโรงพัก ศศินจำได้ว่าก่อนหน้านี้มีชายผู้ต้องสงสัยมาป้วนเปี้ยนที่ร้านเหล้าของเขา จนตะวันฉายและเนติวัฒน์สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของศศินได้ ศศินจึงพ้นข้อกล่าวหานรินทร์กับลูกว่าจัดงานเลี้ยงเล็กๆรับขวัญศศิน ตะวันฉายมาร่วมงานด้วย พร้อมบอกกับศศินว่าอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิม เพราะสายเลือดเดียวกัน ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ศศินกับตะวันฉายกลับมาคืนดีกัน และศศินยังบอกตะวันฉายด้วยว่า นรินทร์รักตะวันฉาย เพราะศศินบังเอิญเห็นแหวนดอกมะลิ ที่ตะวันฉายให้นรินทร์ก่อนเธอบินไปเรียนต่อเมืองนอก นรินทร์เก็บแหวนไว้อย่างดี ตะวันฉายดีใจมาก เขาใช้แหวนดอกมะลิขอนรินทร์แต่งงาน ท่ามกลางความยินดีของศศินและลูกว่า เพราะนลินอยากจัดงานแต่งเล็กๆในสวนที่บ้าน ตะวันฉายเลยขอแรงศศินมาช่วยจัดสถานที่ ทำให้ศศินกับลูกว่ากลับมาตัวติดกันเหมือนสมัยก่อน ความใกล้ชิดทำให้ลูกว่าเริ่มหวั่นไหว ความรู้สึกที่เธอมีต่อพี่ศศินนั้น ค่อยๆสะสมมาตั้งแต่เธอเป็นเด็ก จนวันนี้ความรู้สึกนั้นถูกบ่มจนได้ที่ทำให้ก่อเกิดเป็นความรัก ลูกว่าเผลอใจรักพี่ศศินเข้าให้แล้ว เมื่อความสุขถาโถม ความรักมีรอบตัว ทุกคนยังไม่ได้เตรียมตัวและเตรียมใจ เหตุการณ์ไม่คาดคิด ก็มาแบบไม่ทันให้ทุกคนได้ทันตั้งตัว โดย character ของตัวละครคนที่ 1 มิกค์ ทองระย้า รับบทเป็นศศินหรือโจ กับตะวันฉายหรือเจ เป็นพี่น้องฝาแฝดที่ไม่ลงรอยกัน ความขัดแย้งหนักขึ้นหลังแม่ตาย เพราะศศินโทษว่าเป็นความผิดของพ่อ ซึ่งตะวันฉายอยู่ข้างพ่อ ศศินจึงย้ายออกจากบ้าน และเมื่อพ่อตายทำให้ฝาแฝดทั้งสองได้หันหน้ามาร่วมมือกัน และดีกันในที่สุด คนที่สอง ฐิสา วริฏฐิสา รับบทเป็นนารินหรือนุ่น เป็นหญิงสาวที่ฝาแฝดทั้งสอง คือศศินและตะวันฉายหลงรักมาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความที่นรินทร์ไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฝาแฝดผิดใจกัน เธอจึงยืนยันว่ารักพวกเขาแบบเพื่อน นรินทร์เป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยที่ลูกว่าเรียนอยู่ เมื่อสองฝาแฝดยอมเปิดใจและกลับมาดีกัน ทำให้นรินทร์กับตะวันฉายได้รักกันและแต่งงานกันในที่สุด คนที่ 3 เจนนี่ ชยิสรา รับบทเป็นลูกว่า เป็นเด็กข้างบ้านที่รู้เรื่องรักสามเศร้าของพวกพี่ๆมาตั้งแต่เด็ก ความที่ลูกว่าสนิทกับศศินมาตั้งแต่เด็ก เธอจึงเอาใจช่วยให้ศศินสมหวังกับพี่นรินทร์แต่เมื่อลูกว่าได้กลับมาสนิทและตัวติดกับศศินเหมือนสมัยก่อนทำให้ลูกว่าเริ่มหวั่นไหว ความรู้สึกที่เธอมีต่อศศินนั้นค่อยๆสะสมมาตั้งแต่เด็ก จนทำให้ก่อเกิดเป็นความรัก คนที่ 4 บิ๊กณัฐชัย รับบทเป็นเนติวัฒน์หรือวัด เพื่อนสนิทของตะวันฉาย เป็นตำรวจกองปราบที่มาช่วยทำคดีฆาตกรรมของฉัตรชัย พ่อของฝาแฝดศศินและตะวันฉาย จนสุดท้ายสามารถช่วยหาหลักฐานจนศศินพ้นผิดออกจากคุกได้สำเร็จ และคนที่ 5 ป๋อง กพล ทองพลับ รับบทเป็นเฮียตง ผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมของฉัตรชัย พ่อของฝาแฝดศศินและตะวันฉาย พอตะวันฉายตรวจพบว่า สมัยหนุ่มๆ เฮียตงเคยติดคุกข้อหาฆ่าคนตาย โดยคนที่หาหลักฐานมาจับเฮียตงได้ก็คือฉัตรชัย ทำให้ทุกคนคิดว่าเฮียตงมีแรงจูงใจที่อยากจะแก้แค้น และเฮียตงเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของศศิน แต่ศศินไม่เชื่อว่าเฮียตงจะเป็นคนฆ่าพ่อของเขา เขาจึงพยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเฮียตงบริสุทธิ์ สุดท้ายแล้วใครคือคนร้ายตัวจริงกันแน่ และความรักของศศิน ตะวันฉาย นลินและลูกว่าจะจบลงอย่างไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ ทางช่อง 7HD ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรก วันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ